รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะมีการเปิดอบรม Paddle Adventure นะคะเพื่อเป็นการเสริมศักยภาพท่องเที่ยวการผจญภัยทางน้ำค่ะ นายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ Paddle Adventure สายน้ำท้าทายสายใจนักผจญภัยเที่ยวอย่างปลอดภัยใส่ใจธรรมชาติซึ่งกรมการท่องเที่ยวได้มีการจัดขึ้นนะคะเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานกิจกรรมในการล่องแก่งแล้วก็กิจกรรมแคนูคายักให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่3จังหวัดใกล้เคียงที่มีสถานประกอบการกว่า70แห่งนะคะมาเข้าร่วมโดยงานนี้ก็จะมีนายจาตุรนต์ ภักดีวานิชอธิบดีกรมการท่องเที่ยวท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด songkhla มาเข้าร่วมด้วยค่ะ
สำหรับการอบรมในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ ให้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของมาตรฐานท่องเที่ยวไทย ที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้สำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ เนื่องจากว่าจังหวัดพัทลุงนะครับมีศักยภาพโดดเด่นทั้งด้านเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะกิจกรรมผจญภัยทางน้ำครับไม่ว่าจะเป็นการล่องแก่งหนานมดแดงครับซึ่งก็เหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยว เพื่อที่จะผลักดันเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและก็ยั่งยืนครับ